โอ้ว่าว่าไม่เอาไม่ไม่เอาเอาเอาเลย
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องบุญเติมหลอยสี้ Channel ผมจะบอกว่า หลังออกกำลังกายเสร็จ นี่ผมแนะนำเลย
แซ่บเปิ้ลมึงเฮ็ดแซ่บทุกอย่างละเปิ้ล
นี่คือ
กูท่านได้กินดอก
อกไก่นะครับ อกไก่ผมอาจจะโกหกก็ได้ เพราะมันมีหนังติดด้วยนี่ อกก็ได้ ถ้าหลักความเป็นจริงนะคือมันต้องเอาไปปั่นก่อนนะถึงจะกินได้ แต่ถ้าอย่างนี้เนี่ย เพียง นั่นไง
อ้าวโอ้ถ่ายคลิปเหรอ
<laughs> แต่ถ้าอย่างนี้นะคือเคี้ยวตาเหลือกอะจริงๆเคี้ยวตาเหลือก
ง่าย
ที่จริงต้องเอาไปปั่นปั่นใส่นม มันจะกินจะกินง่ายๆนะเอาแล้วครับ
น้ำซุปล่ะ
ไม่เสียเวลา
โอ้บุญเติมถ่ายคลิปอยู่ลืมไป
นับนับ อืม จุ่มซอส อ่ะนี่อร่อยอร่อย ส่วนมากออกกำลังกายเสร็จผมก็จะกินอย่างเงี้ย แต่นานๆครั้งนั่นแหละเพราะว่า เราไม่ได้ออกหนักมากขนาดอะไรขนาดนั้น เราหนังออกนี่ เรากินแต่ เนื้อเนื้อ
ว่าสูเฮ็ดแซ่บปานนี้ตัว เฮ็ดแซ่บอยู่นี่ ที่หลังบ่ต้องเฮ็ดเด้อไอ้ตำบักหุ่งพุ่น เฮ็ดข้าวมันไก่แซ่บปานนี้
หาต้องหุ้ง มากินเลยมากิน มา เอาจานวางนี่เลย เพราะว่าที่มาตั้งโชว์ให้กินทั้งหมดอ่ะไปหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวสองเอาไปอีก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะไป
เฮ้ยขออันหนึ่งดิ
อืม
อันนี้นะ เป็นแต่แซ่บเอาเลย เราเล่นเราเล่น
เอา ไม่เอาเหรอ
เพราะว่ามีเยอะไปอ่ะ
กำลังต้มอยู่ หมดยังน้องกำลังต้มไก่อยู่ ที่เราทุนหมดแล้วเดี๋ยวน้องต้มใหม่ก่อน
กินที่ละ
เขาต้องค่อยๆกินค่อยๆเคี้ยวครับเพราะว่า กินชิ้นใหญ่ไม่ได้นะติดคอส่วนคอมาก
กินแล้วบ่ เอาเลยเอาเลยกินแล้วบ่ เอาเลยเอาเลย
แล้วเก็บหันนี้หันหน้าหาหน้าจอไม่ให้พี่ดิวหน่อย มองไม่เห็นอ่ะ
พี่อิ๋วเต็มๆเลย
ไม่เป็นไร อ้าวว่าไงอินหนูเออ
เอา เลยเดี๋ยวนะ ไม่หลุด
ฮะไม่หลุด
ไม่รู้นะ
ไม่เป็นไร
ร้อน
แป๊บเดียว
โอ้มันเสียผมไม่คิด
อ่ะ
น่าไปดูหนัง
ขึ้นยัง
อืม
ขึ้นยังโอเค
นี่คืออกไก่
ก็ไก่ อ๋อมันยังไม่สุก
ค่อยๆกินเด้อเนี่ย
ให้มันกิน
สองอกนะ
เหี่ยว เป็นไง
เนี่ยเห็นชิ้นนี้ไม่ธรรมดานะ
บอกเดี๋ยว
เห็นอย่างนี้มันเขาเรียกว่ามันมัน เนื้อมันแน่นไง
อะไรเด็กๆมันนั่งเฝ้า
ค่อยๆกินค่อยๆเป็นค่อยไป
เอ้ยสุกแล้วเอาแค่มาสิ
อือหือ อือหือ
ช่วยดีกว่า
เงาปริศนาฮะ
เอาเอากลับไปกินดีกว่า
อืม
แต่ไม่เขียวมากแต่มันสุกแล้วกินได้ พ่อ ทำไมอยู่ได้หรอ อยู่รอดปลอดภัย
อืม เคี้ยวยากจริง
มันสุกยัง
มันต้องปั่นเอาอ่ะ
พี่กี่แล้ว
ใกล้แล้ว เอาเบิดเหรอ
มันทอดมันทอด
แล้วข้าวที่ไหนอ่ะ ไอ้หม้อเลย
ไอ้ที่ไอ้ที่เงียบคือว่า ต้องใช้สมาธิเคี้ยวเนี่ย อืม
ว่าไงคุณเตอร์จูเนียร์
อืม
ปวดคนเหยียบตีนแล้วนะ
อืม ไงไอ้เฉิม
ที่รักคะ
เดี๋ยวช่วยพี่กินหน่อย
เอาเลยค่ะพี่
เคี้ยวยากมากทุกทีต้องที่ต้องที่ต้องจับอย่างนี้ จับอย่างนี้มันนี่ไม่ได้อะ
มันใหญ่ไป
มันแน่นด้วย
หนูไม่มีควันกินหรอก
อืม
โอ้ยรักพี่
อืม ออกกำลังกายเหนื่อยก็นั่งเคี้ยวต้องมานั่งเคี้ยวออกไปเหนื่อยกว่าเยอะ เมื่อยเมื่อยเหงือก เมื่อยฟัน
กินบ่ปากเลยวะ
โอ้
มันจะเอาใช่
ดูดิ หืมอะไรนะหำ
โทรศัพท์หนูหายอ่ะ
อะไร
ฮะ
อะไร
โทรศัพท์หนูหาย
เอาหนูไปไหนล่ะ
ไม่รู้
เที่ยวลำบากแต่ก็กินอร่อย
ใกล้สุกยังอ่ะ
คือเหลือแต่ปัญหาไม่ใช่
ไม่ไม่รอค่ะไม่รอหิวไม่รอก็ปิดเลย
อ๋อไม่รอถึง
อุ้ยรู้หนาวกับโบโบเลยคนกิน
เอาไม่ได้ถามเนาะ
หนูก็ไม่บอกเนาะ
โอ้
ไม่หมด
ไงขอโทษ
ต้องมารอเนี่ยไม่หมด
อุ้ยโทรศัพท์หายอ่ะ มันไม่มีน่องเหรอ มีแต่อก
เนี่ยใช่ มันจะอกเลยตอนเนี้ย สำหรับผู้ที่ออกกำลังกายหนักๆแล้วกินอกเยอะๆมาเนี่ยแต่ต้องไปปั่นเอานะ ไม่ปั่นก็จะเป็นอย่างเงี้ยนั่งกินฝืดๆนั่งกินฝืดอยู่อย่างเงี้ยอืม
ซอย
เอาจังบาทครับ
อ่ะข้าวซอยนี่ค่ะ
เอาจากบาทครับ พิเศษบ่
โอ้ยที่รักยังไม่สุกเลย
เหรอ
อืม
รอก่อน
มันจะได้สุกง่ายๆอันนี้ด้วย
อืม เพื่อแบบเหมือนแบบเพื่อแบบเหมือนละเหมือนอะไรอ่ะ
มันเมื่อย
อืม
เราไม่กินข้าวเหรอ ฮะ
รอก่อน รอมันสุกก่อนนะครับ
ไม่แล้วเธอไม่กิน
เงาปริศนา
รอก่อนพี่มันยังไม่สุก มันออกมาเออเนื้อยังไม่สุก เอาตัวนั้นน่ะกินหมดนั้นเออเอาโลดเอาเลย
ตัวนั้น นี่บ่ บีบมาที่บีบมาที่บีบบีบมาที่
เอาไปเลย เอาไปเอาไปเลยไปเลย
นี่ดิ
ไม่หมดไม่หมด
ปาดนี่
ไม่ไม่หมดไม่หมดเพราะว่า
ไม่บีบบีบบีบสดๆมาจากในคลิปเลยอยากอยากอยากได้ของจากในคลิปอ่ะเออ ห้าสี่สามสอง
อ่ะบีเลย
เออ
เออไป
เออ
ไปอืม
เออ
นี่เห็นไหม ต้องช่วยกันนี่เห็นก้อนเห็นเล็กๆนี่มันไม่ธรรมดานะ
อ่ะ
กินเขากินเขาแค่
เอาออกอีกนิด
ฮะ
เอาจริง
เอางี้วันนี้ วันนี้ผมพอแค่นี้กันผมอ๋อเดี๋ยวนะเขายังต้องมาคืนนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมขอโทษขออภัยแล้วกัน ผมไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ สำหรับวันนี้ผมแก้ตัวใหม่นะนี่ก็ อะไรการกระทำที่ไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยสวัสดีก็กล่าวว่าสวัสดีครับบ๊ายบายกิดปิดให้หน่อย อ่า